sp บ้านสำเร็จรูปครับ ถามกันมาเยอะครับ ว่ารับประกันยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้ครับ ลูกค้าโทรมาครับ โทรมาแจ้งเราว่าไฟดับ ไฟภายนอกนะ ไฟดับ จากการใช้งาน ตัวอาคารทุกอย่างปกติครับ หลังคาปกติ ผนังปกติ โครงสร้างปกติ มีประตู1ชุด ที่ปิดไม่สนิท เราก็เลยทำการเปลี่ยนให้ครับ นี่เลยครับ ประตูที่อยู่ภายนอก อันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่ครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่ อันนี้เป็นประตูบานเก่าครับ นี่ลองดูได้ในภาพ ตัวอาคารของเราหลังคา ผนังทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ปกติตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ผ่านไป7 เดือนครับ เราจะได้มาดูกันด้วยว่า สิ่งที่เราสร้างไปแล้วเป็นยังไง การรับประกันของเราก็หลักๆครับรั่วซึม2 ปี โครงสร้าง5 ปี นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็มาคุยกันเหมือนเคสเนี้ยครับ เราก็มาคุยกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ หลังเนี้ยอยู่ไกล อยู่กลางป่า เราก็มาดูแลให้ครับ ขอให้ได้บ้านที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ